อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้า แต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้น แล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2021 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ เรายังอยู่ในหัวข้อ 100 วิธีทำให้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ ซึ่งนำมาจากหนังสือที่เขียนโดยอาจารย์จอยซ์ ไมเออร์ วันนี้จะเป็นวิธีที่ 72 ที่จะทำให้ชีวิตของเราเรียบง่ายขึ้น นั่นก็คือ ฝึกใช้เวลาอยู่ตามลำพัง เพิร์ล เอส บัค กล่าวไว้นะคะ ฉันรักผู้คน ฉันรักครอบครัวและลูกๆของฉัน แต่เมื่อฉันอยากพักพิง เพื่อพบกับพลังสดชื่นของน้ำพุที่ไม่มีวันเหือดแห้ง เมื่อนั้นคือเวลาที่ฉันได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และในพระธรรม อิสยาห์บทที่ 32 ข้อ 18 กล่าวไว้ว่า ชนชาติของข้าพเจ้าจะอาศัยในที่อยู่แห่งสันติสุข ในบ้านเรือนปลอดภัย และในที่พักสงบ คุณผู้ฟังที่รักคะ การได้อยู่ตัวคนเดียวอย่างมีความสุขในห้วงเวลาอันเงียบสงบ คือการเยียวยาที่วิเศษสุดสำหรับจิตวิญญาณภายใน เราทุกคนนะคะ ต้องการเวลาในการใคร่ครวญกับตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้จิตวิญญาณสงบนิ่งเสีย จิตใจของคุณนะคะ ต้องการพักสงบอยู่ท่ามกลางสันติสุขที่จะพบได้ในการใช้เวลาตามลำพัง อารมณ์ความรู้สึกก็ต้องการเวลาที่จะสงบนิ่งอยู่เพื่อรับการรื้อฟื้นจากสภาพชีวิตประจำวัน เมื่อเรารู้สึก
เหนื่อยอ่อนดังว่า
จะไปต่อไม่ไหวแล้ว การปลีกตัวเพื่อใช้เวลาโดยลำพังจะช่วยให้เราค้นพบความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนเราต่อไป ให้ถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างมีความสุข คุณผู้ฟังที่รักคะ พระเยซูนะคะ ก็ปลีกพระองค์เองเสด็จขึ้นไปบนภูเขา เพื่อจะอยู่คนเดียวเป็นประจำ พระองค์ได้รับการเติมความสดใหม่ และเสริมเรี่ยวแรงใหม่ในการอยู่ตามลำพังนี้ และในความเงียบนี้เองนะคะ เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้า และได้รับการตอกย้ำทิศทางที่พระองค์ปรารถนาจะให้เราดำเนินชีวิตต่อไป ชีวิตของฉันนะคะ คงจะต้องคลุ้มคลั่งเป็นแน่ ถ้าหากไม่มีเวลาได้หลบลี้ไปอยู่คนเดียวเสียบ้าง ฉันคงคิดอะไรไม่ออกแน่ เพราะมีแต่เรื่องต่างๆนานาถาโถมเข้ามาใส่ ฉันไม่รู้ว่าควรจะตอบตกลงหรือตอบปฏิเสธดี เพราะความคิดของฉันสับสนไปหมด ความรู้สึกของฉันนะคะ เหมือนถูกโยนขึ้นโยนลงบนรถไฟเหาะตีลังกา จนบ่อยครั้งนะคะ ที่ฉันอยากจะวิ่งหนีไปเสียให้พ้น แต่เมื่อฉันได้ปลีกตัวสักพัก ในบางเวลาที่ได้อธิษฐานและใคร่ครวญอยู่คนเดียว สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไป ฉันนะคะจะได้รับสติปัญญาและทิศทางในช่วงเวลาที่ได้พักสงบอยู่คนเดียวนั้น คุณผู้ฟังคะ ฉันชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และได้พบสันติสุขในช่วงแบบนั้นจริงๆ และฉันได้รับการตระเตรียมเข้าสู่การพักสงบในชีวิต คุณลองพยายามนะคะ จัดสรรเวลาในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ หรือแต่ละเดือนของคุณ เพื่อจะอยู่ตามลำพังบ้าง ลองตื่นขึ้นมาให้เช้ากว่าปกติ มาเฝ้าดูดวงอาทิตย์ขึ้นกับองค์พระผู้เป็นเจ้า หาสถานที่เงียบสงบในสวนสาธารณะ แล้วมาชื่นชมความงดงามแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ฉันหนุนใจให้คุณเพาะบ่มการใช้เวลาโดยลำพังดู เพราะคุณจะได้พบคำตอบสู่ชีวิตที่เรียบง่าย ซึ่งคุณจะสัมผัสได้ด้วยความสุขแน่นอนค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตบนฟ้าสวรรค์ พระองค์เจ้าค่ะ พวกเราเข้ามาพักสงบกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงเติมความสดใหม่ และเสริมเรี่ยวแรงใหม่ ในการเข้ามาพักสงบกับพระองค์ ขอให้พวกเราได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์และได้รับการตอกย้ำทิศทางที่พระองค์ปรารถนาจะให้พวกเราดำเนินชีวิตต่อไป อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ